Hello everyone, welcome back to English Online Class with me, Teacher Nook. How are you today? ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันในบทที่ 4 นั่นก็คือ Have you got a milkshake? Have you got a milkshake? Students, open your class book on page 30 ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือ Family and Friends เล่ม Class Book ในหน้าที่ 30 เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนการคุณครูมีวิดีโอการออกเสียงคำศัพท์มาให้นักเรียนฟังกันค่ะ Listen carefully, look and remember.
Listening 38. Listen and point.
Salad. Fries. Pizza. Milkshake. Cheese sandwich. Chicken. Pizza. Cheese sandwich. Salad. Chicken. Fries. Milkshake.
Listen and repeat.
Salad.
Salad.
Fries.
Fries.
Pizza.
Pizza.
Milkshake.
Milkshake.
Cheese sandwich.
Cheese sandwich.
Chicken.
Chicken.
Listening 39. Listen and chant.
Salad, salad, salad. Fries, fries, fries. Pizza, pizza, pizza. Milkshake, milkshake, milkshake. Cheese sandwich, cheese sandwich, cheese sandwich. Chicken, chicken, chicken.
ค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ในแต่ละคำกันเลย Salad salad แปลว่าสลัด คำที่สอง fries fries ก็คือมันฝรั่งทอดหรือว่าเฟรนช์ฟรายใช่ไหม คำที่สาม pizza ก็คือพิซซ่า milkshake milkshake ก็คือเครื่องดื่มปั่นประกอบด้วยนมและไอศกรีม milkshake ต่อไป cheese sandwich cheese sandwich แซนด์วิชชีส chicken chicken แปลว่าไก่ แต่ในที่นี้เกี่ยวกับอาหารถูกไหม ฉะนั้นจะเป็นเนื้อไก่ ซึ่งจะมีตัวอย่างอีกคำหนึ่งก็คือ fried chicken ที่แปลว่าไก่ทอดนั่นเอง ค่ะคำศัพท์ที่เราเรียนไปมีทั้งหมด 6 คำนะคะ เกี่ยวกับอาหารทั้งหมดเลยต่อไปคุณครูมีวิดีโอเกี่ยวกับ conversation เกี่ยวกับบทสนทนาให้เราไปฟังกันค่ะ Listen carefully.
Listening 40. Listen and read.
Have you got a milkshake, Rosie?
Yes, I have.
Where's Billy?
He's behind the tree.
Has he got a cheese sandwich?
No, he hasn't. And he hasn't got his salad. Here you are, Billy.
Thank you.
Billy, do you like the food?
<laughs> Well, they like the food.
They?
Sorry, Mum.
Naughty birds!
Don't worry, we've got more food.
มาดูโครงสร้างประโยคคำถาม ซึ่งโครงสร้างประโยคคำถามนี้จะอยู่ในบทสนทนาใช่ไหมที่เราได้ดูกันไป จะขึ้นต้นด้วย have has และตามด้วย subject ตามด้วย got และตามด้วย object ซึ่ง have กับ has นี้ก็จะแตกต่างกันที่ subject ถูกไหมคะ ถ้าเป็น have ก็จะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์หรือมีมากกว่า 1 คน ส่วน has คำนี้จะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์หรือมีแค่คนเดียว subject ก็คือประธาน แล้วก็ตามด้วย got แล้วก็ตามด้วย object object ในที่นี้ก็คือกรรมนั่นเอง และครูนุกยังบอกอีกว่าสามารถตอบได้ 2 แบบ นั่นก็คือ yes no question เช่น yes I have no I haven't yes he has no he hasn't ซึ่งคำว่า haven't ย่อมาจาก have not ส่วนคำว่า hasn't ย่อมาจาก has not นะคะมาดูตัวอย่างประโยคคำถามกัน Have you got a milkshake? Have you got a milkshake? Yes, I have. นักเรียนจะเห็นใช่ไหมว่าประธานคือ you และก็ประโยคคำตอบประธานก็คือ I ถาม you ตอบ I ซึ่ง you จะใช้คู่กับ have I ก็เช่นกันใช้คู่กับ have และก็ have ตามด้วยประธานเหมือนที่คุณครูบอกแล้วก็ตามด้วย got ซึ่ง a milkshake ในที่นี้เป็นกรรมนะคะดูประโยคถัดมา Have you got fries? Have you got fries? No, I haven't. No, I haven't. ดูจากภาพใช่ไหมเอ่ย Haven't ก็ย่อมาจาก have not ถาม you ตอบ I เหมือนเดิม แล้วก็ you จะใช้กับ have I ก็ใช้กับ have เหมือนกัน แต่เติม not ลงไปเพราะเป็นประโยคปฏิเสธนั่นเอง The next one, has he got a cheese sandwich? Has he got a cheese sandwich? Yes, he has. Yes, he has. นักเรียนดูจากภาพนะคะ Yes, he has. ประธานคือ he he ใช้เหมือนกัน และคุณครูบอกว่าประธานเอกพจน์ใช้กับ has ถูกไหม ฉะนั้นก็ขึ้นต้นด้วย has ประโยคถัดมา Has she got a pizza? Has she got a pizza? No, she hasn't. No, she hasn't. ประธานคือ she หล่อนใช่ไหม มีคนเดียว ฉะนั้นต้องใช้ has has ตามด้วยประธานตามด้วย got no เป็นประโยคปฏิเสธถูกไหมคะ she ก็เหมือนเดิมดึงลงมาได้เลย แล้วก็ has บวก not เป็น hasn't แล้วก็นักเรียนอย่าลืมเครื่องหมาย question mark นะคะ ถ้าขาดเครื่องหมาย question mark ไปก็จะเป็นประโยคคำถามที่ไม่สมบูรณ์นะ ประโยคถัดมา Has she got a salad? Has she got a salad? Yes, she has. Yes, she has. เช่นกันประธานคือ she verb to be ก็คือ has has นี่เป็นประโยคตอบรับถูกไหมคะ ตอบว่า yes, she has. อีกประโยคนึง Have you got a cheese sandwich? Have you got a cheese sandwich? Yes, I have. Yes, I have. ถาม you ตอบ I you ใช้กับ have I ก็ใช้กับ has เช่นกัน แล้วก็นักเรียนอย่าลืมคำว่า got a cheese sandwich เป็นกรรมนะคะในประโยคนี้ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัด Students, open your classbook on page 31 นักเรียนเปิดหนังสือ Family and Friends เล่ม Classbook ในหน้าที่ 31 เลยค่ะ เรามาดู exercise ที่ 3 กัน Write เขาให้เลือกประโยคในกล่องข้อความมาใส่ มาดูซิข้อแรก Have you got a milkshake? ดูซิผู้ชายคนนี้มี milkshake หรือเปล่า มีใช่ไหม ฉะนั้นต้องตอบว่า Yes, I have. Yes, I have. ถาม you ตอบ I you ใช้คู่กับ have I ก็ใช้คู่กับ have โอเค ข้อ 2 Have you got a salad? Have you got a salad? ผู้ชายคนนี้มีสลัดไหมเอ่ย ไม่มีใช่ไหม ฉะนั้นต้องตอบว่า Good job. No, I haven't. No, I haven't. ดู exercise ต่อมา Look, ask and answer ให้เลือกประโยคจากกล่องข้อความเช่นเคยดูข้อแรกเขาเฉลยไว้แล้วถูกไหมคะ Has he got a cheese sandwich? No, he hasn't. ข้อที่ 2 Has he got salad? Has he got salad? เขามีสลัดไหมเอ่ย ผู้ชายคนนี้มีถูกไหม ฉะนั้นต้องตอบว่า Yes, he has. Yes, he has. ข้อ 3 Has she got a milkshake? Has she got a milkshake? ดูซิหล่อนมี milkshake ไหมคะ เครื่องดื่มปั่นที่ประกอบด้วยนมและไอศกรีม มีใช่ไหมเอ่ย ฉะนั้นต้องตอบว่า Yes. Yes, she has. Yes, she has. The next one, Has she got chicken? Has she got chicken? หล่อนมีไก่ไหมเอ่ย ไม่มีใช่ไหม ฉะนั้นต้องตอบว่า No, she hasn't. No, she hasn't. She จะใช้คู่กับ has ใช้คู่กับ has นะคะ The last one ข้อที่ 5 Has he got fries? Has he got fries? เขามีมันฝรั่งไหมเอ่ย ไม่มีถูกไหม ฉะนั้นจะตอบได้ว่า Very good. No, he hasn't. No, he hasn't. นี่คือแบบฝึกหัดให้เติม yes no question นั่นเอง ค่ะสำหรับวันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือบทที่ 4 ใช่ไหมเอ่ย Have you got a milkshake? ซึ่งมีคำศัพท์ทั้งหมด 6 คำ มีคำว่า salad คำว่า fries คำว่า milkshake คำว่า chicken คำว่า cheese sandwich Pizza. แล้วก็ได้เรียนรู้บทสนทนาใช่ไหมเอ่ย ที่มีประโยคคำถาม ซึ่งโครงสร้างก็คือ have has ตามด้วย subject ตามด้วยประธาน ตามด้วย got ตามด้วย object หรือว่ากรรมนั่นเอง ซึ่งเราสามารถตอบได้สองแบบก็คือ Yes, I have. No, I haven't. Yes, he has. No, he hasn't. ซึ่งเป็นการตอบรับโดย yes no question นั่นเอง คุณครูอยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนคำศัพท์ แล้วก็ดูวิธีการใช้ประโยคคำถาม have got has got ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ see you again next time. Bye bye.